คือพี่เนี่ยกำลังเลือกเพลงจะไปเปิดในงานพี่อยู่ พี่เลยจะให้เชอเนี่ยช่วยฟัง เชอเนี่ยต้องฟังให้ถึงความหมายให้ถึงแก่นของเพลงเลยนะ แล้วก็มาบอกพี่ โอเคนะ
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรน
นะฟังไปนะ เดี๋ยวพี่มา
เพื่อความฝัน มีคำสัญญา
เข้าแผนแล้วครับนะเปาเปากำลังมาใช่ป่ะ
ใช่เปาเปากำลังมาเฮ้ยแต่ว่า ไอ้แบบนี้มันจะได้ผลจริงๆเหรอน้อง
ได้ผลแน่นอนครับนะล้านเปอร์เซ็นต์
ชัวร์
เพลงเราและนายนี่นะครับเป็นเพลงแห่งมิตรภาพครับพอเชอกับเปาได้ฟังนะ ภาพแห่งมิตรภาพของเขาเนี่ยมันก็จะเบ่งบานแล้วก็กลับเข้ามาในความทรงจำ
เก่งมากเดี๋ยวขอโหดีโหดี
เฮ้ยเปาเปามาแล้วครับไปแล้วแอบแอบนะนะไปไปไป
จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้
เธอมาทำไม
นาอะไรให้เอาที่ดูดซ่วมมาให้พี่สันไม่ได้มาหาเธอซะหน่อย
ที่ดูดซ่วมเนี่ยนะครับ
น้องก็ต้องคิดให้ไวที่สุดสิว่าที่บ้านน้องนี่ขาดอะไรอ่ะถ้าคิดช้านะกลัวเปาๆน่ะจะไหวตัวทันก่อนนะสิ
ครับ
นี่น้องซัน แน่ใจว่าเพลงน้องซันน่ะจะได้ผลจริงๆนะ ดูดินั่งไม่พูดไม่จาอะไรกันเลยอ่ะ
ใจเย็นครับน้าน้าต้องรอท่อนฮุกก่อนครับรับรองท่อนฮุกมาเมื่อไหร่นะทั้งคู่เนี่ยกอดคอกันร้องไห้แน่นอนครับ
เป็นอย่างนั้นเถอะ
จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เปาเปา
เป็นไงฮะเรียกกันแล้วเห็นไหม
จำได้ไหมว่าเพลงเนี้ย เคยเปิดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยไปกินด้วยกัน
น่ารักมาก เดี๋ยวก็งอกัน แล้วก็ชวนกันไปกินก๋วยเตี๋ยวแน่ๆ
แล้วเป่าๆก็มาแย่งลูกชิ้นในถ้วยเรา ทั้งที่เราอ่ะเก็บไว้เป็นของโปรดกินอันสุดท้าย
แต่เชอก็แอบจกหมูตุ๋นในถ้วยเราไปก่อน
ก็เราแค่ขอชิมอ่ะ
อยากชิมก็ไม่สั่งเองอ่ะรู้ไหมเรากินไม่อิ่มเลย
กินไม่อิ่มก็เบิ้ลสิไม่ใช่มาแย่งของเราแบบนี้
แล้วหมูตุ๋นเราอ่ะ
ลูกชิ้นเราอ่ะ
แล้วหมูตุ๋นเราอ่ะ
ลูกชิ้นเราอ่ะ
หมูตุ๋นเราอ่ะ
ลูกชิ้นเราอ่ะ
ท่าไม่ดีแล้วอุ้ยหยุดพ่อ
ลูกชิ้นเราอ่ะ
เธอใจเย็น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 
หยุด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 ลูกโอ
ใจเย็นเธอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
้ย เพลงเราและนายพาวอดวายหมดแล้วน้องซันอุ้ยก่อนลูกไม่เอา
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเธอ ใจเย็น
เดี๋ยวซื้อให้กิน
ใจเย็นเธอ
เดี๋ยวจะซื้อ
ใจเย็น